สวัสดีตอนเช้าค่ะนักเรียน พรุ่งนี้เป็นวันอะไร พวกเธอรู้ไหมจ๊ะ
อ่ะเราซื้อว่าลู่ว่าลู่
เอาล่ะค่ะ บอกอาจารย์มาสิว่าพรุ่งนี้เป็นวันอะไร
พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่อ้วนเนี่ย จะต้องตื่นแต่เช้ามาโรงเรียนทุกวันทุกวันแหละค่ะคุณครู หนูน่ะเบื่อเบื่อค่ะ เอ้ยอ้วนน่ะเบื่อเบื่อค่ะ
อาจารย์ขอหักคะแนนเธอสิบคะแนนนะจ๊ะ
ว่าซีเรียวอ่ะ
โทษฐานไม่อยากมาโรงเรียนค่ะ
โอ้เซ็ง
มีใครอีกไหมคะ
เออพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์
หักสิบคะแนน
อ้าว
โทษฐานไม่เปิดเผยใบหน้าที่แท้จริงนะคะ คนต่อไป
พรุ่งนี้เราต้องไปตั้งแคมป์ครับคุณครู
หักสิบคะแนน
เพื่อจะได้กับ
โทษฐานยกมือช้าค่ะ คนต่อไป
พรุ่งนี้เราจะได้ไปเข้าค่ายกันครับที่
หักสิบคะแนนค่ะ
พรุ่งนี้เราต้องไปเข้าค่ายครับที่
หักสิบคะแนนค่ะ โทษฐานพวกเธอน่ะตอบช้ากันนะคะ คนต่อไป
เออพรุ่งนี้เราต้องไปตั้งแคมป์กันในป่าครับคุณครู
งั้นเหรอคะ
เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ซึมซับกับบรรยากาศธรรมชาติ ถ้าเราไม่ไปเราก็จะไม่รู้ว่าธรรมชาตินั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อมครับ
อืม อ๋อ
ถูกไหมครับคุณครู
ถูกสิคะเด็กชายซูซิสุดหล่อของอาจารย์
อ๋องั้นเหรอครับ
เอาไปบวกยี่สิบเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับอาจารย์ เฮ้ย
พรุ่งนี้เราต้องไปเข้าค่ายกัน
หักสิบคะแนน โทษฐานเธอตอบช้านะคะ เอาละค่ะนักเรียน เมื่อทราบกันทั้งหมดแล้วล่ะก็ พรุ่งนี้นะคะ ห้ามสาย ห้ามขาด ห้ามเกิน ดุดัน ไม่เกรงใจใครค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่นี่พวกนายพวกนาย ฉันได้ข่าวมาว่า ไอ้แคมป์ที่เราจะไปกันน่ะ มันคือแคมป์คิตตันเลกอ่ะ อ๋อ พวกนายไม่เคยได้ยินเหรอ แคมป์คิตตันเลกอ่ะ มันมีฆาตกรอ่ะที่ชื่อว่าเจสันนะสิชิชิชิฮ่าฮ่าฮ่า นายไม่รู้จักเหรอ
นี่ซึเนจิมะ
ฮะ
ฉันก็รู้จักอยู่นะแต่ว่า ไอ้เจสันนั่นน่ะ มันอยู่ในหนังไม่ใช่หรอแล้วแล้วนายดูไปกี่ภาคแล้ววะ
อ๋อฉันดูไปสามภาคแล้วว่าจะดูภาคสี่ต่อเฮ้ย จะบ้าหรือไง ในหนังอ่ะมันก็คือในหนังเนี่ยแต่ว่าที่ที่เราไปอ่ะมันคือทะเลสาบเคตันเลกอ่ะ
นี่ซิเนจิมะแล้วและไอ้ฆาตกรนั่นน่ะเจสันน่ะมีมีจริงหรือเปล่าอ่ะใช่ใช่ใช่มีจริงหรือเปล่าอ่ะ พวกเรารู้สึกกลัวเลยนะตอนเนี้ย
โอ้คิดาเงะซาซิมิ มันก็ต้องมีจริงอยู่แล้วสิไอ้ฆาตกรนั่นน่ะ มันถูกสร้างมาจากเรื่องจริงอะเนี่ย
เอาละค่ะนักเรียนขึ้นรถค่ะขึ้นรถค่ะมาแล้วมาแล้วลูกเสือลูกเสือขึ้นรถค่ะ
นี่ซึเนจิมะ นายไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะมีจริงหรือเปล่าอ่ะถ้าฉันเจอนะ ฉันจะอัดมันเลย คอยดูนะ
เออฉันฉันหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะนะจ้าจ้า
ใช่ใช่ถ้ามันมีจริงๆนะ ฉันจะยิงมันเลยอ่ะ
เฮ้ย
เอออันนี้ปืนของเล่นนะอย่าไปเชื่อเลยว่ามันเป็นของจริงนะ
เอาละค่ะนักเรียนตอนนี้เราก็ถึงทะเลสาบคริสตัลเลคกันแล้วนะจ๊ะ เชิญพักผ่อนได้ตามอัธยาศัยก่อนนะคะสิบนาทีนะจ๊ะสิบนาที แล้วมาเจอกันที่หน้ากองไฟนะจ๊ะ ตอนห้าโมงเย็นเข้าใจไหมจ๊ะเชิญจ้ะ
ครับคุณครู
ครับคุณครู
นี่ไงนี่ไงทุกคนทุกคนทะเลสาบคริสตัลเลคอ่ะที่ฉันบอกว่ามันมีเจสันอยู่อ่ะ
นี่ซึเนจิมะ ฉันก็บอกแล้วไงว่าถ้ามันมาน่ะฉันจะอัดมันนะ
นี่ ซึเนจิมะ แล้วมันมีจริงๆหรือเปล่าเนี่ยฉันกลัวหมดแล้วนะใช่ใช่ใช่มันมีจริงหรือเปล่าอ่ะเพราะเพราะฉันไม่ถูกกับอะไรพวกเนี้ยฉันฉันขี้กลัวซะด้วยสินี่นี่พวกเรือนะไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องกลัวเลยที่บ้างอัวนะถ้าเจอพวกฆาตกรนะก็ให้วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีเอาตัวรอด
เมื่อทุกคนมาพร้อมกันแล้วที่หน้ากองไฟนะจ๊ะกิจกรรมแรกของเราก็คือการร้องเพลงหน้ากองไฟนะจ๊ะแล้วก็กินข้าวกินปลากันจ๊ะเอาล่ะค่ะคุณครูจะเริ่มร้องก่อนนะจ๊ะลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมัน เริ่ม
มือขวาเขาใช้เคารพกัน มือขวาเขาใช้เคารพกันยื่นซ้าย
จับ
จับมือจับมือ
เก่งมากค่ะนักเรียน ถึงอาจารย์จะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องก็เถอะ แต่พวกเธอนะจ๊ะเป็นลูกเสือที่ดีลูกเสือแห่งชาติลูกเสือต้องภูมิใจในตัวเธอนะจ๊ะ
เออคุณครูครับแล้ว แล้วกิจกรรมต่อไปคืออะไรเหรอครับ
ใช่ใช่กิจกรรมต่อไปคืออะไรเหรอครับคุณครู
ใช่ใช่ใช่กิจกรรมต่อไปคืออะไรเหรอครับ
กิจกรรมต่อไปก็คือ การเล่าเรื่อง สยองขวัญค่ะนักเรียน
ฮะ เล่าเรื่องขวัญสยองเฮ้ยสยองขวัญ
เฮ้ยสคามยอง
เรื่องที่อาจารย์จะเล่าต่อไปนี้นะคะเป็นเรื่องจริงและเรื่องสยองขวัญของที่นี่นะคะที่ทะเลสาบคริสตัลเลก ใครมีพระใส่พระใครมีไม้กางเขนถือเอาไว้นะคะ เรื่องนี้มันผ่านไปประมาณสัก สามสิบปีก่อน มีเด็กชายอยู่คนหนึ่ง หน้าตาอัปรักษ์ น่าจะราวๆรุ่นพวกเธอนี่แหละ แต่ว่านะเขาน่ะ โดนเพื่อนๆของเขานะจ๊ะนักเรียนแกล้งค่ะ จนเกิดอุบัติเหตุ ตกลงไปในแม่น้ำแห่งนี้แหละค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัวนะจ๊ะเรื่องมันผ่านมานานแล้วจ้ะ แล้ว หลังจากนั้นนะคะนักเรียน ก็มีนักท่องเที่ยวนะจ๊ะเดินทางมาเที่ยวที่นี่มาตั้งแคมป์แบบเรานี่แหละค่ะ แล้วก็มี คนปริศนาอยู่คนหนึ่งเดินเข้ามาในเต็นท์ของพวกเขา แล้วฆ่าพวกเขาซะ ว้าย สุดท้ายนะจ๊ะ คนที่มาที่นี่นะคะนักเรียน ไม่มีใครรอดออกไปแม้แต่คนเดียว แต่ว่านะคะนักเรียนไม่ต้องกลัวนะจ๊ะเพราะเรื่องนี้เนี่ยมันผ่านมาหลายสิบปีแล้วจ้ะจ๊ะ
ว้ายคุณครู
ว้ายอะไรจ๊ะ
คุณครูคะคุณครู
ฮะ
มีมีใครก็ไม่รู้อะค่ะยืนอยู่หลังต้นไม้ตรงนู้นอะค่ะนู้นอะ
ว้ายนักเรียนนั่นนั่นมันเจสัน Voorhees นี่คะทุกคนหนีเอาตัวรอด ว้ายพวกเธอ รออาจารย์ด้วย ทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะหลบหลังอาจารย์ค่ะนักเรียนเดี๋ยวอาจารย์จะสู้กับมันเองค่ะถึงฉันจะดูบอบบางร่างน้อยนะคะแต่ฉันน่ะก็สู้คนนะคะมาสิคะว้าย ทุกทุกคนจะหนีไปค่ะ ว้าย
ช่วยรวยใครก็ได้ช่วยรวยอาจารย์โจช่วยวัวรวย
เฮ้ยลินลิน
ช่วยรวยช่วยรวยอาจารย์โจช่วยวัวรวยช่วยวัวรวย
วิ่งกันเร็วสิวิ่งกันเร็วสิโถ่
ช่วยรวยช่วยรวยว้าย
เฮ้ยลินลิน เฮ้ย เฮ้ยซึเนจิมานี่มันซึเนจิมานี่นะ ไม่นะ เฮ้ย
เออฮัลโหลครับฮัลโหลครับ คุณตำรวจใช่ไหมครับตอนเนี้ยมีฆาตกรอยู่นะครับ ฮะอะไรนะครับ อยู่ไกลเกินไปเหรอครับ เออ โอ้ไม่ต้องแล้วล่ะครับ ครับครับ
ฮะโถเอ้ยนี่เราเป็นฆาตกรแท้ๆแต่ต้องมาวิ่งหนีเจ้าคนนั้นด้วยเหรอฮะ ไม่ได้ไม่ได้ เราจะสู้ฮ่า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 เฮ้ย stop now เข้ามาสิ นะ อะโถ คิดจะสู้กับเราก็เหรอนี่ ฮะ โอ้โอ้ ธนูงั้นเหรอ น้อย ฮะอ้าว โอ้แม่จ๋าโอ้ กลายเป็นน่องไก่เลยเรา ฮัลโหลครับฮัลโหลครับขอสายหนึ่งเก้าหนึ่งครับ อะไรนะครับ ฮะ นี่ซาซิมิอะไรเหรอคิดได้ไงเขาบอกว่าจะเอาหน้าอะไรอะ อืมงั้นฉันขอฮาวายเอียนหนึ่งกับทะเลสองแล้วกันนะฮะ ยังจะมาติดเล่นอีกเหรอคิดได้ไงตอนนี้นะเพื่อนๆของพวกเราอะรวมทั้งอาจารย์ด้วยก็โดนมันอะเล่นงานไปหมดแล้วอะ แล้วทีเนี้ยพวกเราจะทำไงดีอะ นั่นนั่นนั่นน่ะสิซาซาซิมิแล้ว สงสัยว่าเราเราต้องอยู่แต่ในนี้แหละแล้วรอให้คนมาช่วยจะบ้าหรือไงคิดได้ไงที่นี่มันทะเลสาบนะ แถมอ่ะมันไม่มีใครเข้ามาพักที่นี่ก็ด้วยแหละมีแต่พวกเราเนี่ย ที่บ้าเข้ามาพักที่เนี่ย เจ๊ๆงั้นเราจะทำไงกันดีอ่ะ คิดได้ไง อะไรเหรอซาซิมิ ฉันว่านะพวกเราอ่ะไม่ต้องทำอะไรแล้วแหละถ้าทำไมเหรอ นายก็ดูบนนั้นเด้ ไหนอะ นั่นน่ะ คิดาเงะ อะไรเหรอซาซิมิ แล้วเจอกันนะบนสวรรค์อ่ะ อืมอืม ไม่ ไม่
หักยี่สิบคะแนนค่ะเด็กชายซาซิมิหลับในห้อง
อ้าว นี่ซาซิมิฉันบอกแล้วไงว่าเมื่อวานน่ะอย่านอนดึก
วันนี้อาจารย์มีข่าวมาแจ้งให้ทุกคนทราบกันนะคะพรุ่งนี้เรามีนัดกันนะคะ
ฮะมีนัด
นั่นก็คือการเข้าค่ายลูกเสือค่ะนักเรียน
อะไรนะเข้าค่าย ฮะ
เราจะไปเข้าค่ายกันที่ทะเลสาบคิตตันเรกค่ะนักเรียน
ฮะทะเลสาบ ทะเลสาบคิตตันเล็กไม่
ว้ายอะไรกันเนี่ย
เจสันเจสันเจสัน